โอมือชอปเปอร์สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาเกี่ยวข้าวค่ะ แล้วเราเจอเจ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าได้มายากมากๆเลย แต่วันนี้เราก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของเขาก็แบกขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันอยู่ในโคลนเยอะเกินไปนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลย นี่เลยค่ะ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นกระท่อมค่ะ เป็นกระท่อมที่นานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเมล็ดข้าว ให้ดูเมล็ดข้าวใกล้ๆเลย อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ ทุกคน เวลาเกี่ยวก็โดนฝนด้วยแหละ ชุ่มฉ่ำมาก นี่เขาก็กำลังเดินทางกลับกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ที่นี่จะเป็นใกล้ๆในเมืองนะคะ ทุกคนไม่ใช่บนดอยนะ ก็เลยแบบเขาเอามอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้มาถึงที่เลยสะดวกสบายกว่าอยู่บนดอยเนาะบรรยากาศคืออย่างที่เห็นเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้โคตรดีเลย มองไปที่ยอดดอยค่ะ หมอกลงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกด้วยนะคะ โอเค อย่างสุดท้ายที่เราเจอเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคน ปูค่ะ ปูตัวผู้นะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็แบบสีม่วงม่วงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งภาษากะเหรี่ยงบ้านน้องแพรเรียกว่าแฉวะนะคะแฉวะพากอ พากอก็คือตัวสีแดงนั่นแหละ เออ ปูตัวสีแดงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ โหคิดถึงอะไรนะ ส้มตำเลยอะตำปูปลาร้าอะไรอย่างงี้ โอเค เสร็จงานแล้วเรียบร้อยน้องแพทและทุกคนจะขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย